สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นแนวงานคอปาดนะคะ แขนกุด ปลายบานค่ะ เป็นชุดเดรสนะคะ ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีหน้าสั้น เขาจะมีลอนนะคะ หน้าสั้นหลังยาว จะมีเขาจะมีย้วยตรงนี้นะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ อกสามสิบแปดนิ้ว มาทำกันเลยค่ะ แม่แบบก๊อปมาเลยนะคะ เป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่ ปิดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ เสื้อไม่หงายหลัง เป็นงานแขนกุดนะคะ ไซส์ L อยู่ที่ อี พี สี่แปดสอง ช่างลงตั้งแต่ไซส์ S นะคะ อกสามสิบสี่นิ้วจนถึง สี่สิบแปดนิ้วนะคะ รอบอกเพื่อนๆไปสร้างแม่แบบเสื้อแขนกุดนะคะ ออกมาได้เลยค่ะ ความยาวตามแบบหน้าสั้นนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะปิด ปิดหัวเข่า ด้านหลังเนี่ยความยาวจะอยู่ประมาณครึ่งน่อง ถ้าปิดเข่านะคะ จากเส้นเอววัดลงมาประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยค่ะ ปิดเข่า ช่างใช้ประมาณ ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ คือปิดหัวเข่า อันนี้คือด้านหน้า ด้านหลังจะประมาณครึ่งน่อง ครึ่งน่องก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ ช่างใช้ประมาณ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า นิ้ว ครึ่งน่อง จะต่างกันอยู่ หก นิ้วนะคะ อันนี้คือความยาวด้านหลัง เป็นทรงหลวมนะคะ แม่แบบที่สะโพกเราบวกหก บวกแปดไว้นะคะ บวกแปด บวกหกไว้เนี่ยใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าทรงหลวม ไม่ ไม่ต้องปรับใหม่นะคะ ใช้ได้เลย เราก็วัดค่ะ สะโพก ยี่สิบหก เซน แล้วก็วัดลงมาค่ะ ยี่สิบหก เซน ตีเป็นกรอบลงมาก่อนค่ะเราจะทำทรง A ประมาณ ห้า เซน ด้านข้างนะคะ วัดออก ห้า เซน เป็นทรง A ตอนนี้เป็นของผู้หญิงนะคะ เราจะเข้าเอวสัก หนึ่ง เซน เส้นเอวนะคะ หนึ่ง เซน ตีมาที่เส้นหน้าท้องค่ะ ด้านหน้านะคะ เรา ปิด เกล็ดไหล่ก่อนค่ะ แม่แบบปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ เสื้อไม่หงายหลังผู้สวมใส่สบายนะคะ คอออกปาด แบบสวมได้เลยนะคะ จากปุ่มคอวัดลงมาหกเซน จากข้างคอวัดเข้ามาหกเซน เราจะย้ายเส้นปิดนิดนึง วงแขน ตีมาทางกรอบคอนะคะ ไม่ไม่มาทางเส้นกลางหน้านะคะ หนึ่งเซนค่ะ เราย้ายที่ปิดเพื่อให้กระดาษเขาเรียบนะคะ เราก็ปิดคอไปเลยค่ะ หนึ่งเซน ปิดวงแขนนะคะ ได้แล้วเราก็แต่งใหม่นิดนึงค่ะ บ่าหน้าสามสิบห้าครึ่งหนึ่งสิบเจ็ดครึ่ง อันนี้เราไม่ใช้นะคะ เพราะเราย้าย ย้ายเพื่อให้กระดาษเขาเรียบ จะได้วางง่ายๆนะคะ ดูว่าเขาชี้ไหม ถ้าชี้เราก็กดลงมาครึ่งเซน เป็นงานทบด้านหน้านะคะ ตอนนี้เราจะแยก ลอนที่เขาตกเนี่ยเขาจะตกอยู่ด้านข้างนะคะ ถ้าเราแยกอันนี้ไปเลยเนี่ย ลอนเขาจะอยู่ตรงกลาง อันนี้เขาจะหล่นข้างนะคะ จากด้านข้างเนี่ย เราก็จะวัดเข้ามาค่ะ ประมาณห้าเซน เราจะแยกประมาณ ประมาณแปดนิ้ว เป็นงานสวมหัวนะคะ ถ้าไม่ชอบคอกว้างก็ เจาะหลังได้เลยค่ะ หลังเขาก็จะพับ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ดูที่ชิ้นหลัง ปิดค่ะ แขนกุดนะคะ ปิดเพื่อให้ตรงนี้เขา แนบนะคะ ไม่อ้า จับจุดข้างคอค่ะ อันนี้แขนกุดเราทำไหล่ล้ำขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆไปดูที่แม่แบบได้ แนวถ้าว่างเนี่ยเราปิด คอหลังไปนิดนึงค่ะ จากปุ่มคอนะคะ ลงมาประมาณสี่เซน ปิดไปประมาณครึ่งเซน ถ้าดูแล้วช่วงนี้เขาว่างก็ปิดค่ะ แล้วเราก็แต่งคอนิดนึงค่ะ ความยาว จากเส้นสะโพกนะคะ เราวัดมาเลยค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ค่ะ เท่ากัน ตีเป็นกรอบลงมาก่อนค่ะ เข้าเอว หนึ่งเซน ด้านหน้าเข้า ด้านหลังก็เข้านะคะ ให้เท่ากัน ความยาวด้านหลังเราใช้อยู่ที่ครึ่งน่อง ยี่สิบเก้านิ้ว จากเส้นเอว วัดลงมาเลยค่ะ ยี่สิบเก้านิ้ว ครึ่งน่องนะคะ ด้านหน้าเราทำทรง เอ อยู่ที่ ห้าเซน ห้าเซนค่ะ เท่ากัน ตีมาที่เส้นหน้าท้อง ทีนี้ด้านหลังเราจะแยกบานนิดนึงนะคะ จากเอวประมาณหกเซน จากจุดนี้นะคะ ประมาณหกเซน แยกให้เข้าบานนิดนึง จะแยกอยู่ประมาณ สามนิ้ว ได้แล้วเราก็แต่งด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ มาชนกัน ได้แล้วเราก็แต่งค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ จากเส้นเอวลงมา ยี่สิบสาม นิ้ว ชิ้นหลังจากเส้นเอวลงไป ยี่สิบเก้า นิ้ว หน้าสั้นหลังยาวนะคะ แต่เขาจะมีลอนตรงด้านข้าง อันนี้เราก็ตีด้านหน้าเนี่ย เราตีตรงๆมาตามที่เราวัดไว้เลยนะคะอันนี้คือด้านข้าง เราก็ใช้เกณฑ์ตรงด้านข้างนะคะ ตรงนี้เราก็แต่งนิดนึงค่ะ ให้เขาด้านหลังเราก็ตีตรงได้เลยนะคะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยตรง แต่ว่ายาว ยาวกว่าด้านหน้าก็จะมีในส่วนนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเราจะตีตรงมาถึงจุดที่เราแยกนะคะ แล้วนี่ก็ตีมาที่ด้านข้างเลย ด้านหลังก็คือเป็นเส้นตรงตามที่เราวัดไว้ก็เวลาออกมาตามแบบนะคะ ตามแบบที่ตัดออกมา เขาก็จะมีลอน ตรงเนี้ย แล้วก็จะไปหนึ่งลอน เป็นเสื้อสวมหัวนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ก็เรียบร้อยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ